จะมีสิ่งใหญ่ๆแล้วเราต้องไปดูใช่ไหมหาเจดีย์บูโรพุทโธพุกามเมืองแห่งทะเลเจดีย์
อืมค่ะ
เจดีย์เจดีย์ที่เยอะที่สุดประมาณ สี่พัน พระองค์อยู่ที่พุกามแต่เมืองไทยกำลังจะมีมหาเจดีย์อยู่ที่ไหนคุณปูรู้ไหม
ค่ะ พระธรรมกาย
วัดพระธรรมกาย
อืม
ผมเนี่ยไม่เคยเข้าวัดพระธรรมกาย
ค่ะ
แล้วผมก็ไม่ค่อยศรัทธาผมบอกตรงแต่พอผมเห็นเขาสร้างมหาเจดีย์ผมเป็นคนเดินทางจีนพม่าเวียดนามผมเดินทางทั่วโลกเลยหลัวหยางซีอานผมเห็นพระวัดพระธรรมกายสร้างครั้งนี้ผมศรัทธาเลยเพราะอะไร
ค่ะ
สิ่งนี้จะอยู่คู่โลกไปเป็นพันๆปีมีพระพุทธรูปนะครับหนึ่งองค์ที่คุณไปเป็นเจ้าภาพในการสร้างอยู่ล้านองค์ในมหาเจดีย์ยิ่งใหญ่และเจดีย์คู่นี้จะอยู่ในโลกนี้ไปอีกเป็นพันปีเป็นแสนปีเป็นหมื่นปีแสนปีแล้วทุกคนมากราบไหว้ในนั้นมีพระของตระกูลเราของตัวเราหนึ่งองค์อยู่ในนั้นนะและแค่หมื่นห้าที่ไปทำบุญแล้วมันอยู่ไปเป็นพันปีอธิษฐานเอาไว้สิว่าใครมากราบพระที่มหาเจดีย์นี้ใครมาไหว้พระที่มหาเจดีย์นี้คนที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายนี้บุญที่เกิดแห่งเขาทั้งหลายในสิ่งที่เราเป็นคนร่วมสร้างต้องเกิดเป็นกำลังบุญแก่ตัวเราโอ้ยยิ่งใหญ่
อืมค่ะ
ยิ่งใหญ่แค่นึกก็ยิ้มแล้ว
อืม
ก่อนตายไม่ต้องให้มีใครเอาบุดอกบัวดอกธูปเทียนมาใส่มือแล้วสัมมาอรหังบอกไม่ต้องละเพราะว่านึกก็นึกถึงว่าบุญอยู่ตรงไหนแล้ว
อืม
ตรงที่มหาเจดีย์ที่เราร่วมสร้างและมีคนร่วมสร้างตั้งล้านคน
ค่ะ ค่ะ
เราก็อธิษฐานเลยว่าใครทั้งหมดที่ร่วมสร้างอนุโมทนาพลอยยินดีกับบุญนั้นด้วยจงมาเป็นกำลังแห่งเรา